อยากให้ลูกสมองดีทำตามนี้ทีนี้ก็คือการให้ลูกทำมือเป็นจีบกับ L นั่นเองแล้วก็สลับข้างกัน
I gotta convince myself I don't want it, even though I
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง August Channel วันนี้ผมก็จะมาทำจีบกับ L นะครับ แบบฝึกสมาธินะครับ ทุกคนนี่จีบ L 3 2 1 2 3 4ได้23นะครับทุกคน เริ่มใหม่
แล้วต่อไปร้องเพลงช้างด้วยนะ
จีบ L นั่นก็คือการร้องเพลงไปด้วยทีนี้ครูต้นลองให้ร้องเพลงช้างนะครับผมยกตัวอย่างนะเราก็ร้องเพลงช้างไปด้วยแล้วเราก็ทำนิ้วไปนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ช้างช้างช้าง
อ้าว
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาว เรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีนา หางยาว นี่ครบ3รอบนะครับทุกคน ฝึกสมาธิเสร็จแล้วนะครับ3รอบครบ3รอบเลยนะครับทุกคนร้องเพลงช้างนะครับทุกคน3รอบ
แล้วก็พอเวลาคล่องแล้วก็ลองทำเร็วๆขึ้นเรื่อยๆช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ถ้าใครชอบคลิปนี้
เพื่อน
เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับนี่นะครับทุกคน คลิปที่ผมฝึกสมาธิเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับและใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆให้ผมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ